สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
เห็นหยังทำเห็นหยัง
พ้อกันตอน สวยๆพี่น้องขึ้นมากินข้าวเช้า
ไม่เอาขึ้นนั่งขึ้นมาด้วยจ้ะ ดงอดิดดงดิ
เรายังฮุบเครื่องให้งัวเลย
มาพาตินมาคนหนึ่งสองสามสี่ห้าคนบ่ลงบ่ลงหยัดหยัดหยัด บ่ลงบ่ลงไปไปไป มาสิพาไปเบิ่งกระโปรงปะเอาสิจับมา
มามา
อุ้ยได้ช่วยแต่มันไป
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย สวยแล้วแหละ
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง เออกินเลยทำไม
แมงวัน ตีแมงวันนะ
สบายดีป่าลุง
ฮะ ดำหน้าฮะ
อยู่ก็เครือกูแรกคุณหายากเลย เอ๊ะ เออเออ เจ๊เจ๊เจ๊
มารับจ้างบ่ มารับจ้างดำหน้าบ่
ดำก็ตี
กล้าบ่มันบ่ไหวแล้วมันหลายแล้วอย่านับบ่ทัน
ลูกดำจะคนไปด
ตอนเมื่อ
ก้อนให้มาช่วยกับข้าง
เด้ เขาดำอยู่เขาน้องดีดอยู่ลุ่มบ่
กับพัวกับ ผู้เฒ่ามัน
ำมือใหม่จะลกอีกดำจะคน
ดำมือก่อน
มันสิอยู่ที่ดำหมดทัน ว่าสี่ห้าร้อยเท
พวกใคร
ดำข้าเก่าแล้วผมเป็นถ่ายแล้วเนาะน้อง
ทำเพชรเลย
ดำจะคน
กูบอกเมียมาไง
โอ้ยทำหน่อยกินเห็ดบ่ หากินเห็ดเด้อ
พี่ร้อยเอามาสิ
เหมือนแน่มึงอยู่คนเดียวก็ได้ เจียบง ขนาดคุณกับป้าเจียบง
เอ้าเห็ดบ่ทำหน่อย
เฮ็ดหนึ่งไว้นี่รสชาติยังคือเก่า
ทุ่งนี่นั่นเนาะอันนั้น มีกินนะ แต่ว่าก็ยังแซ่บ
ยังแซ่บอยู่เด้
รสชาติยังคือเก่า
บวงถูกก็จะบอก
สั่งจะให้เก็บไว้เขาบอกเก็บไว้สองคืนผมเป็นคืน
ยังสั่งไปหามาอยู่อากาศ ยังแซ่บอยู่ได้ มันเคยเหิงเนาะ
เอาไว้เฮิงอยู่นั่นนะ
แต่ว่าอูไหวแห่งผักก็ว่าอูใส่เป็นนัวใส่เกลือ ยังแห้งแซ่บก็ว่า มันก็จะเป็นเจ้าไว้หึง
หยาบ
น้องหลีกับแฟนกับปู่มันมา
โอ้ยแมงวันก็เลยไปถึงเนาะ
ข้างหน้าเลย จับลงมัดออกไปเนี่ย
เอ้ยมันมีหรอก
ว่าอย่างนั้นเลย หรือว่าจะซาว่าเรื่องหนาฮะ จะเรื่องหนาจะมาเลย
เอาหมวกมันยังเด้อลงไปรอบนี้เด้อ
แมงวัน
อืมบ่เป็นไร
กุบมาเท่ากันมั้ย
ก็ไปเอามา
เขาไปเลยปิ้งซีนมาเลย เรากินกระบุก เดี๋ยวลูกก็
อ่ะหัวเรียน
หมดที่ได้เจ้าอยู่ใช่เอาบ่แม่เฒ่าเรื่องนะซา
เรื่องลูกสีแดง
เอาบ่แม่เฒ่า ฮะไม่บ่
เอากุ๊กเลย
เออกุ๊บเก่ากุ๊บเก่าแม่เฒ่าเนี่ย
แล้วก็น่าเลย
นี่กุ๊บเก่า
เออกินไม่ขนาด
เอาเปีย
อืม เอาหลุดเราบริเหตุยังกูเบิ่งคักเบิ่ง ดูจะออกมาจากใจตอนไหน
แล้ว เดี๋ยวก็มันเขากินออกมา
อืมท่านเข้มกินกับแรง
แล้วเป็นหมุนมาทางนี้เลย
แม่น ว่าว่าสเตีย
น้อยสิข้าง
เคยเป็นไง
อืม
ไปอยู่ไส
อืม
มันที่ยังวันนะ
เห็นรถนี่นะจอดนี่นะ
นี่อืมอืม
ที่เอออยู่ ไม่เคยเห็น
เขายังสวย
เอาทำ จากบ่เป็นเกี่ยวให้จัก <laughs> ใช่ แม่มาจากไทยเนาะมันน้องตุ้ม
นี่สมอ่อนสักไง
นอนใช่ไหม
ไม่ใช่หน่อย
มันก่อ
เนี่ยก่อนนอน
แม่ไปตัดเอามือคืน
ว่ามาหาหนอดวายมาตุ้ม จึงมาจากไพ่เขาว่า
เอาให้นะเอาให้น้องเลยนะ มา มา
ถ้ามันนอนบ่ค่อยได้กินดอกหน่อไม้
นี่ตัวนี้
อันนั้นว่างผมไปหาอยู่หัวบ่ว่างก็ตัดเอาซะเนาะ
ก็จะกิน
อืม ไม่ได้ชีสแล้วมันสมใบนะทำไมคะ เขามันนั่นขึ้นมาหน่อยใหญ่ๆนั่นนะห่วย ยอดเดียวก็ให้พ่อได้หน่อไม้สม
หยอดหนึ่ง
ไปใช้ลูกไปใช้
มันง่ายสุดเงา
ไม่กินข้าวบ่ อือหือ
โอ้นั่งมาไป
ไม่กินข้าว
อืม
น้ำมันจ้า
ใช้
เอาข้าวขาวบ่
แม่กิน
ไม่ได้
จักอยู่เนาะจักแพงแม่บ่จ้ะ
เออวะ
นอนนอนบ่จักนอนไป
โอ้ยใช่ป่ะ
นอนนอนเขานอนมาเลยเอื้อยนั่น บ่สน
แม่
หลอกเรียนไปเที่ยว
แม่
งานนี้นะ เอาละ เขาที่นี่ กินยังไงนั่นเลยเขา มีน้ำมัน
ไงเมื่อละ
แสดงว่ายังสาวอยู่อะ
โอ้ตายสุดบอก
เอ้ยมันสั่งเลย จันค้าบ้านผู้เฒ่าเอ้ย
โอ้ควรมองขึ้น เข้ากันบ่ควรเข้ากันบ่
4 โมงพอ บอก
มันบ่นอนนะก็พลิกไปพลิกหน้านะ
ผิดบ่
พอจะพอลุกไป มันก็สิ นอนนอนอย่าเชื่อ ไฟดับไปคือมาให้
ของแค้นใช่กับบ่ขาดเสียน่ะเดี๋ยวมันไป หยาบไปเห็น
ไปอยู่นอกข้างเหรอ
มันอยู่ในขางทางที่ดินทมมันสิแม่แต่ที่คนมาตก
เออเขาเหยียบไม่เปบ่
พร้อมจัง
มันเป็นไร
โคตร
มันเป็นไร
เห็ดปวกบ่
มึงเอิ้นไปไล่ไก่มันน่ะบ่เห็น มือก็ไปไล่อยู่บ่เห็น ฝนตกมันสิเห็นติ ฝนสิห้ามออกดินสิ
เออมันข้างกัน
อ๋อเขาบอกถึงเออเนาะมันยังไม่ได้
อืม พอถือมาเออเอามาถือมันก็จะที่อื่น
อืมเหมือนว่า
ยังอีกแล้วนะซ่าเอ้ย
เราแก้แม่เลยเนาะ นี่มันอะไรนะแก้เหรอ อืม
เพชรทำหนึ่งว่าก็บ่ได้เป็นอย่างนั้นกินเพชร
นี่ขนมผักเติมน่ะเป็นแห้ง มาหีประสันนะขนมผักเติม
เพิ่นเนี่ย
ที่บอกกินอาหารเฮาตรงที่
เย็นหน่อยมันเพชร
มันเย็นใช่มันสิอยู่น้ำแข็งมันบ่ได้เย็นแน่น้ำแข็งมันบ่ได้ยากเป็น
ง่าย
เออเขา เฮ็ดเอาไปไหมเฮ็ด
นะครับ
ปลาแขว ปลาแขวว่ะ
อืม นั่งนั่งอยู่เลย
เนี่ยมันจะตามไป
ตอนเที่ยงกินยังละ
หวังให้บอกโดนนั่นหรอก
แกงปลาลูก
อืม เดี๋ยวว่าจะไปกินไก่เขาเนาะกินไม่ได้ถ้าจะลองน่ะ ลงไปกินไก่แล้ว
ป้าก็เลยต้องเป็นโรค ใจหนัก
ใช่ใช่
หน่อยมือแรกมันจะตัดแทนเนาะ
เออ
บ่ทำแบบไปตีแต่มันแตกปุ้นเนาะ
โอ้
โอ้ ย
เปีย
ที่ทางกะซีเลย
ไม่เอาบ่กินมาแกงเห็ด
100 บาทนะ
ปล่อยมันลงแล้ว คือลงตารางให้อยู่
ตลาด ไล่ไปหรอก
คือเก่า
ไปเด้อก่อนไปทาง
โต นั่นก็ เอามากัน
ได้แต่ได้
มันก็ต้องบอก
บ่รู้ผมก็ยังไง
โอ้
เก็บมาขนาดบริเก่าเลย
ถึงเอ็นมันถึงเอ็นของเขาทำงาน
ที่เมื่อวานกูจะมองเสียงเลย
อืม
ทั้งโตนะ
นั่นมันตอดมองหัวอู้บัน
ดูกินเฉยบ่
อืมนั่นจริง
น้ำต่อค่ะ
ขึ้น
ไหนมันแจ้งอ่ะว่าปีกเลย
เออ
น้ำบ่อะไร
เลิกกับว่า
รู้ไหมว่า
หน้าว่ามันบ่เฮ็ดคนฟ้าวนี่แหละเพิ่นเอาไปเฮ็ดเพิ่นเอง
อืม
เราก็สอนเราบอก
ยังก็อยู่เท่านั้น
แล้วมันแต่หน่อยถ้ามันได้มันได้นะ มันโตใหญ่นะ
ครับ
ทางลำลามได้
เออเดี๋ยวครับ
สบายดีไปลูก
เจ็บ แค่นั้น
มันนำกล้ามก็ต้อง
มันไล่อยู่ก่อนเพื่อน
ซื้อทางมาแล้ว
แล้วเฮาไปคนกาใส่สุดใส่เล่ง
หรือเอากินงามไปให้ของเรื่อง
อืมต้อง
เออ หลายคนแหละ ดูไปแล้ว
ป่าลูก
คือไปแหกกัน หัวปีกหัวปีกว่า
ถ้ามาแข็งหน่อย
จ้ะ
แก้วก็ดี
ได้ลูก
เอ๊ะ
ฮะ
เออ
เอ
เอาเบิ่งดิ
แต่เอ๊ะ
เอาที่เหลือไง เอาที่เหลือ
7 นาที
ครับไปลุงเด้อ
ขอกันใหม่สบายดี
บ๊ายบาย